คือ คือต้องประหยัดเพราะว่าปีกายนี่ใส่เงินหลายแฮงทั้งเฮ็ดบ้านทั้งซื้อบ้านทั้ง
อืม
พร้อมๆกันแหม
เครื่องเบิดเครื่องเบิดอะไรเลยที่สวน
โรงแรมบ่ครับรวมประมาณสามสิบ สามสิบเพราะว่าผมซื้อที่เพิ่มออกไปอีกที่เก่ามันมีแค่ไร่เดียวมองหันวันนี้ก็ซื้อขยับไปทั้งหลังสองไร่
อ่า
เป็นสามไร่ เราบัดนี้ก็ทั้งซื้อบ้านกรุงเทพเด้ ทั้งซื้อบ้านกรุงเทพก็ทั้งมาช่วงซ่อมมังหันกับมาบูรณะอันหม่องอยู่หม่องเซาให้เด็กน้อย
สูงไป กินเขาเยอะกว่านี้
เจ้าก็บ่ได้ลงทุนอีหยังเนาะมีแต่รับอย่างเดียวก็สิมีเงิน
มันเป็นขึ้นไปไหนนี่กินเลยโอ้ย
YouTube อันเงิน
กินไปเขา
เงินเพจเงิน YouTube ก็ลดได้
บ่เงินเงินเพจไอ้ ถือตาไล่ได้แล้วก็โดนแล้ว
นั่น
เพจสาวน้อยถือตาไล่ได้จะโดนแล้ว
แอน ของพี่โจก็ไม่ได้ตังค์เหมือนกันเพจ
ไม่มีเลยถือตาไล่ได้นานเลย
ก็ก็คงเหมือนเราแหละ
มามาอยู่มาปิงประมาณเดือนสองเดือน
แล้วก็หายไปอีกเออ
มาถึงเออแล้ว
ก็บ่รู้
ยึดตัวใหญ่ก็คือเขา
แม่นเราก็
มาก็เดินแล้วก็ให้มันมันเพลงมันเยอะเพลงฝรั่งเพลงไทยแกมงแกมมี่มีอะไรต่างๆภาพร่วม
ก็
เออ สวัสดีครับโอ้หน้าขาว แมนแมนแมนเอายาก
แสดงว่าเป็นคือกันผมว่ามันเป็นแต่ผม
แล้วมันบอกบอกเหตุผลพร้อมไหมเพจอ่ะ เพจมันไม่บอกเหตุผลมัน YouTube ดิ
แล้วบอกกับมันบ่รู้เรื่องพร้อมเนาะ
เออ แมนแมนแต่พ่อได้ไปได้มา แต่ว่าเมื่อยหลังๆมานี่ก็โอ้ได้เห็นมือในคลิปสองคลิปพ่อเสียนุ่นยอง กินเขาได้มั้ย หิวเขาได้สิงีบอยู่นะว่าให้นอนจะงีบไหม
ไอ้ขึ้นเครื่องก่อน
บ่ไปขึ้นขึ้นขอนแก่นที่มันจะได้เรียนอยู่อุดรน่าสิจองไว้อยู่อุดรไว้กลับมาขอนแก่นนี่มันโอ้กลับมากับแกงกินมือซื้อ พวกแดงกับอีสานมันเฮามันบ่คือเก่าไหม
คนละฟิลเลยแล้วก็รางวัลหน้าเวทีมันขึ้นมีแต่แบ่งสาว
โซนโซน แต่ว่ากทมนี่ยัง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 ฮือฮาอยู่คือเก่าอยู่
ก็คือหมายถึง อันเฮาก็บ่ได้ว่า
กทมนวนคร
แม่น
มองได้ไปที่เป็นลานแตก
กินซาลังสินะผมก็หลาย
อ่า
แต่ว่าเงินหน้าเวทีปีนี้บ่คือเก่าเด้อ้าย
มาพี่น้องครับเขา
ส่วนมากมีแต่แบ่งสาวเด้บ่บ่คือปีกายกับมันก็บอกถึงว่าเศรษฐกิจเนาะ
บัว ภาพรวม
กับคนใส่เงินหลายขึ้น
อ่า
คนเอาเงินไปใส่อาจสิไปใส่อย่างอื่น คือกระไดแต่น้ำแฟนคลับที่เป็นแบบว่ารู้จักกันแหมส่วนทั่วไปจังซี่ปกตินี่ว้ายมาทางพี่นี่มีแต่แบ่งร้อยบ่ค่อยเห็นดอกเงินแบ่งสาว เพิ่น
ไอไปปลวกแดงมามันสอง
เทิงบัตรมันแพงขึ้นผมว่าอีกอันนึงน้ำปัจจัยนึง
ทุกอย่างมันมันมันประกอบกัน
บัตรบัตรแพงขึ้นปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติกลุ่มนึงเขาสิมาหาคนแล้วเขามีความรู้สึกว่าแพงผู้นี้บ่ไปเขาก็บ่มาเหมือนทุกคนเลยเด้หมายถึงว่าครอบครัวยัง
กล้องมันแดงพอบอกกล้องไปนะคือมันก็ออกคือ
ค่อยใส่ฟิลเตอร์
มัน
ครับผม เดี๋ยวผมไปถ่ายก่อนเดี๋ยวจะ ทิ้งเขาทิ้งโทรศัพท์ไว้ด้วยได้ไหมหรือจะปิด
ค่าน้ำ
เออเนี่ย เอา
แต่งหน้าค่ะ